สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับจารย์หมีชี้เป้าในวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 นะครับค่ำคืนนี้พาไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับการเจอกันระหว่างแอตเลติกบิลเบากับบาเลนเซียนะครับ แอตเลติกบิลเบานะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับบาร์เซโลนามา1-2นะครับเท่ากับว่าผ่าน 2 เกมนะฮะมีแค่แต้มเดียวนะครับรั้งอันดับ 15 ของตารางนะครับขณะที่บาเลนเซียนะครับเกมล่าสุดแพ้กับเซลตาบิโก้1-3นะครับเท่ากับว่าแพ้มาทั้ง 2 เกมฤดูกาลนี้นะฮะ0แต้มครับเป็นบ๊วยของตารางเลยนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่บิลเบากันก่อนนะครับวันนี้เอเนสโตบาเบเดจะไม่มีนิโก้วิลเลียมส์นะครับแนวรุกตัวเก่งนะฮะเจ็บจากเกมกับบาร์เซโลนานะครับตามไปสมทบกับพวกไอตอปาเรเดสนะครับแล้วก็2นายทวารอย่างอุไนซิมอนแล้วก็จูเลนอากิเลซาบาร่านะครับก็วันนี้ยังต้องใช้เป็นมือ 3 อย่างอเล็กซ์ปาริยาเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับหลังบ้านนำมาโดยดานี่บิเบียนนะฮะดีกรีแชมป์ยูโรกับสเปนนะครับกลางสนามก็จะมีมิเกลเบสกาคุมเกมนะฮะแนวรุกส่งให้อเล็กซ์เบเลนเกนะครับลากเลื้อยแทนที่ของนิโก้วิลเลียมส์นะครับแต่ว่าก็ยังมีอินยากิวิลเลียมส์นะครับวิลเลียมผู้พี่เนี่ยนะครับเป็นอีกทีเด็ดในทางริมเส้นนั่นเองนะครับด้านรูเบนบาราค่าครับวันนี้จะไม่มีโคเซกายามักทาดิยาคาบี้ยาวเมโดเมนิกนะครับฟรานเปเรสแล้วก็เซจิกานอสที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ด้านจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่นะครับจะออกสตาร์เฝ้าเสาเหมือนเดิมครับแม้ว่าจะมีข่าวย้ายไปลิเวอร์พูลนะแต่ก็เป็นการย้ายทีมที่จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์หน้าอยู่ดีนะครับแนวรุกจะใช้ทีมงานเดิมไปก่อนนะครับนั่นก็คืออูโกดูโรกับทางด้านของราฟามีนะครับทำให้หลุยส์เรียวคาที่ได้ตัวมาจากอาราเบสนะครับและลงสำรองในเกมกับเซลตาเนี่ยอาจจะต้องรอโอกาสการเป็นตัวจริงไปก่อนนะครับ สถิติการจัดการที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะดวลกันมาทั้งหมด 67 ครั้งนะครับบาเลนเซียทำได้ดีกว่านะครับจากการชนะไปได้ 27 ครั้งนะครับเสมอกัน 21 ครั้งแล้วก็บิลเบาชนะไปได้ 19 ครั้งนะครับอย่างไรก็ตามครับที่บ้านของบิลเบาเนี่ยนะฮะพวกเขาแพ้ให้กับบาเลนเซียแค่นัดเดียวใน 14 เกมหลังสุดที่เจอกันนับรวมทุกรายการนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบาเลนเซียเนี่ยการหนักเลยนะครับทีมปั่นป่วนการเสริมทัพที่ดีนี่ขาดหายไปนะครับบิลเบาอาจจะผลงานไม่ดีใน 2 เกมแรกแต่วันนี้จะได้เล่นในบ้านเจอทีมที่กำลังเป๋อย่างทีมค้างคาวเนี่ยนะฮะมองว่าจะมีลูกฮึดจนเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลไปได้ในที่สุดครับและน่าจะยิงมากกว่า 1 ประตูด้วยนะครับก็เชียร์ที่บิลเบากับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.0 นะครับ ขยับไปดูกันที่แอตเลติโกมาดริดกับเอสปันยอนนะครับแอตมาดริดจูนเครื่องติดแล้วครับทีนี้น่าจะไปยาวๆได้ฮะเอสปันยอนแพ้มา 2 เกมแบบยิงไม่ได้ดูแล้วโดนตบยับกลับไปแน่นอนครับเชียร์ที่แอตเลติโกมาดริดกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.75 นะครับ คู่ต่อมาครับโซซิดาดกับอาราเบสนะครับโซซิดาดเป็นเก็บชัยชนะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในเกมก่อนนะครับกลับมาเล่นในบ้านนี้แข็งแกร่งและดุดันนะฮะมองว่าจะสามารถเอาชนะอาราเบสที่ยังไม่ชนะใครได้ครับก็เชียร์ไปที่โซซิดาดกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.0 นะครับ ข้ามไปดูกันที่คาราบาวครับรอบ2นะฮะวูฟแฮมตันเจอกับเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่เพิ่งจะตกชั้นลงไปนะครับเกมที่แล้วแพ้มาก็จริงแต่ทรงบอลโดยรวมนี่ยังถือว่าดูดีนะฮะวูฟแฮมตันแพ้มา 2 เกมในเกมลีกนะฮะโดนยิงถึง 8 ประตูครับเบอร์ลี่น่าจะสู้ได้ครับคู่นี้ให้เชียร์ที่เบอร์ลี่กับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.75 เลยนะครับทบทวนอีกครั้งครับฟุตบอลที่มองเอาไว้ในวันนี้นะฮะให้ไปที่แอตเลติกบิลเบาครับแอตมาดริดเรอัลโซเซดาดแล้วก็เบอร์ลี่นะครับ